สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะเพิ่งหลุดจองนะคะ ก็มารีวิวให้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับรถสีขาว ecocar Hatchback ห้า ประตูคันนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวรถคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง TRD Sportivo ได้เป็นรถปี สองพันสิบห้า สำหรับตัวรถคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้ชุดแต่งแท้โรงงาน และที่สำคัญได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนุ่นก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรอบตัวรถคันนี้กันเลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะได้เป็นปี สองพันสิบห้า ซึ่งโฉมของเขานะคะจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ตรงที่กระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในลักษณะเส้นแนวเฉียงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ของ Toyota อยู่ตรงกลางสำหรับ Toyota เองนะคะนุ่นบอกเลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่ใหญ่นะคะศูนย์บริการมีให้อยู่ทั่วประเทศเลย และที่สำคัญอะไหล่ไม่จุกจิก ดูแลรักษาได้ค่อนข้างง่ายเลยเนาะในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ สี่กไก่คระฆัง เจ็ดห้าสี่สี่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วด้วย ต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ รวมมาอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลย แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าตัว ที อาร์ ดี นะคะ Sportivo นะคะของเขาก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ซึ่งเราสังเกตได้จากสิ่งแรกที่เราเห็นเลย นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้านั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันสำหรับล้อของเขานะคะจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะปัดหน้าเงานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นของเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กสี่รูขอบ สิบห้า นะคะและรหัสรหัสยางของตัวรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งแปดห้าหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นขนาดยางนะคะของตัวรถคันนี้ มาพร้อมกับยางแม็กซิสทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ เจ็ด ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ส่วนรายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ เห็นไหมคะว่าซุ้มล้อโค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิฟทุกตัวอันนี้ก็อยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยมือนะคะ แต่ว่าการปรับกระจกเนี่ยจะเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะมีปุ่มนะคะ ควบคุมอยู่ภายในตัวรถนั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับฝาครอบของกระจกมองข้างนะคะ ที่เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ส่วนกระจกบานด้านหน้าก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ ก็มีสัญลักษณ์โตโยต้าติดมาให้อยู่แบบนี้นั่นเองเนาะตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ ขนาดความหนาของฟิล์มนะนุ่นบอกเลยว่ากำลังดีนะคะ ไม่หนาไม่บางและที่สำคัญก็ไม่บดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นอย่างแน่นอน แล้วก็มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน ส่วนกระจกทุกบานนะคะ ก็เป็นของเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้ทุกบานเลย แล้วก็จะมีในส่วนของสัญญาณการขโมยนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบบนี้ทั้งสี่บานอ่านุ่นให้ดูในส่วนของภาพรวมด้านข้างกันสำหรับชุดแต่งด้านข้างนะคะ นั่นก็คือสเกิร์ตด้านข้างนั่นเองนะคะ ก็เป็นชุดแต่งสเกิร์ตของแท้จากตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นของ ที อาร์ ดี ด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีขาวสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆ ตัวรถก็ไม่มีการตัดต่อมาด้วยนะคะอ่ะนุ่นซูมให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับชุดแต่งด้านข้างของเขานะนี่เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี Sportivo เลยนะคะ แล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ยังไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยนะคะ ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ ต่อมาที่ด้านบนหลังคานะคะ เราก็จะเห็นในส่วนของเสาสัญญาณนะคะ ไว้รับคลื่นวิทยุนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์น้อยๆด้านท้ายนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ภายในตัวรถ ส่วนกระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ รูปทรงของเขานะคะ จะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Toyota Yaris เลย จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ และหลอดไฟที่เขาใช้จะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอย รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งอันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นคือยาริสนั่นเอง ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลาง ถัดมาที่ด้านขวาก็จะเป็นตัว ที อาร์ ดี นะคะ Sportivo ซึ่งเป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะ ถัดมาในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายจะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง สอง จุด และมีชุดแต่งสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำตัดกับสีขาวนะคะ ก็เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี ของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระหรือว่าประตูด้านหลังของตัวรถคันนี้กัน สำหรับยาริสเองนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู หรือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ ซึ่งนุ่นบอกเลยว่าเป็นรถเล็กที่ไม่เล็กนะคะ เพราะว่ารีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะคะ เพราะตัวนุ่นเองก็ใช้ยาริสโฉมนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งภายในนะคะ บอกเลยว่าเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเป็นอย่างมากเลยนะคะอ่ะเปิดมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือ ส่วนแม่แรงนะคะ จะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองอ่ะดูในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างด้านล่างนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวก็สีเดิมๆนะคะ สีเสมอกันทั้งหมดเลยนะ เม็ดอาร์คทุกจุดก็อยู่ครบเลยนะคะ เป็น detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ ว่าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ แล้วก็เรารับประกันเลยว่าไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันในส่วนของน็อตประตูด้านหลังนะคะ นี่นุ่นให้ดูใกล้ๆเลยว่าเม็ดอาร์คที่ประตูด้านหลังนะคะ อยู่ครบนะคะ เรียงกันอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลย แม้กระทั่งขอบยางประตูด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีแล้วก็สมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะอ่ะนุ่นให้ดูภาพรวมนะคะ ตัวรถด้านท้ายกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ต่อมานะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ของตัวรถคันนี้กัน สำหรับภายในนะคะ เขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เราก็เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูด้านในก่อนเลยเนาะนี่มือเปิดประตูด้านในเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะ คอนโซลตรงนี้นะคะจะมีในส่วนของตัวล็อกกระจก ระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งสี่บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่ ถัดมาเรามาดูกันต่อในส่วนของภายในนะคะ ตรงนี้ดึงออกมาได้เลย จะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำนั่นเอง แล้วก็ที่ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านแบบนี้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะคะอ่ะด้วยกับตัวรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสอง กิโลนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ได้เขี่ยไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลยนะคะ เราขายกันแบบนี้เลยนะ อ่ะมาต่อกันในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องเสียงจอ Android สัมผัสทัชสกรีนของแท้จากโรงงาน Toyota เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะนี่นะคะ เลือกภาษาได้ด้วยนะนี่เลือกภาษาตกลงนะคะนี่สามารถฟังนะคะ ในส่วนของตัววิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะนี่เห็นไหมโอ้โหยังใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีเลย เพราะว่าได้เป็นของเดิมแท้จากโรงงานนะ ถัดมาระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับความแรงความเย็นตามใจชอบเลย แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได ต่อมาในส่วนของตัวเบาะนะคะคันนี้เนี่ยเจ้าของคนเก่านะคะ ได้เปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังสีดำมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพื่อให้การดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยได้ง่ายกว่าเดิม และตัวเบาะของเขาก็ได้มีการปั๊มโลโก้ในส่วนของตัว ที อาร์ ดี Sportivo ไว้ด้วยนะคะ และที่บังแดดด้านบนนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ โอ้โห จะบอกว่ามันค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะ ถัดมาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มีสาย belt ให้สามเส้น แปลว่าออกแบบมานะคะ รองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีการปูพรมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย และนุ่นจะบอกว่าตัวยาริสเองนะคะ ระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งเหยียดเท้าได้แบบสบายเลย ส่วนเพดานด้านบนนะคะ เขาจะเป็น ผ้ากำมะหยี่นะคะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ เพื่อให้การดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยได้ง่ายกว่าเดิมด้วยนะคะ อันดับสุดท้ายนะคะ ที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้เนาะมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาชมไปพร้อมๆกันเลยว่า โครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้ของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ของ Toyota นะคะเป็น ecocar ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะตัวเครื่องยนต์เดิมไม่มีการ ผ่านการติดตั้งแก๊สนะคะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มได้เลยนะคะสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้นะคะตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรอ่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะให้ดูโครงสร้างกันเลยนะเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์นะคะน็อตแก้มน็อตคานสีเดิมเลยนะคานก็เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะนี่น็อตเชื่อมต่อคานหน้ากับคานขวาคานซ้ายก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับส่วนคานด้านหน้านะคะก็ของเดิมแท้จากโรงงานเลยถัดมาอันนี้จะเป็นน็อตเชื่อมต่อคานก็สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คที่โครงสร้างต่างๆนะคะก็สภาพดีสมบูรณ์อยู่ครบนะคะนี่คานด้านขวาก็ของแท้จากโรงงานสติกเกอร์มอกที่ติดอยู่กับเบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คก็เช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมทุกอย่างโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งหมดเลยฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีสัญลักษณ์โตโยต้านะคะติดไว้แบบนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เออสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้นะคะเพิ่งบ่งบอกเลยว่า เป็นของแท้จากโรงงานนะคะแผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลยและนี่นะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานและสติกเกอร์สีก็ยังอยู่ครบเลยนะคะอันนี้ก็ทางบริษัทธอร์ออโต้ของเรานะคะการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนและที่สำคัญเรามีบริการหลังการขายดูแลคุณลูกค้าให้ถึงหนึ่งปีเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้กับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ที อาร์ ดี Sportivo นะคะปี สองพันสิบห้า สีขาวคันนี้กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ